สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้พบกันยามสายๆนะคะ วันนี้ก็ถ่ายคลิปตั้งแต่ช่วงสายเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวนสานิตหน่อยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมบอนสีสวยๆ แล้วก็มีชุดมาแบ่งด้วยนะคะ มีกระถาง4 นิ้วด้วย ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ ต้นไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เดี๋ยวจะพาชมต้นแม่ก่อนนะคะ ต้นแรกนะคะนี่คือมีซับนะคะ มีซับจะเป็นไม้กระดูกนะคะ มีซับ นี่สีสวยนะคะ เวลาโตขึ้น ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นลูกอีกทีนึงนะคะ จะมีต้นแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ มีซับ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมไปพร้อมๆกันเลย อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ กัดออกชมพูชมพูนี่ ค่ะ ยังไม่มีลูกเลยนะคะ มาจากขีเขียวเหมือนกันนะคะ นี่หลายสายพันธุ์เลยนะคะ อันนี้เลิศมงคลนะคะ แดงๆที่เป็นพุ่มอยู่นะคะ ที่หนูบอกพุ่มเขาจะไม่สูงนะคะ นี่เลิศมงคล ตอนนี้ก็มีแบ่งนะคะ ต้นละ80 บาทเท่านั้นนะคะ เลิศมงคล สีจะออกโทนแดงนะคะ เลิศมงคล นี่อันนี้เป็นแดงกระดูกดำเดี๋ยวหนูหาต้นแม่ที่ชมพูกระดูกดำแล้วถ่ายให้ชมนะคะเขาฝักเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันได้2โทนสีนะคะ แต่ก็ผ่ามาทั้งคู่แล้วนะคะ แต่สีแดงยังไม่ออกเลยนะคะ นี่อันนี้ สุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิมาดูทีไรก็หน้าเงาวับทุกทีเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้ฝนตกนะคะ เงากว่าเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เพชรมณฑลนะคะ เพชรมณฑล ก็อันนี้มีแบ่งนะคะ เพชรมณฑลจะมีแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูกันบ้างนะคะ มีชื่อว่านางมณโฑนะคะ นางมณโฑใบพลิ้วๆสีชมพูนะคะ สวยมาก ใครสนใจอันนี้ก็มีแบ่ง90 บาทนะคะ นางมณโฑด้านนู้นก็ใช่นะคะนะคะ นางมณโฑเหมือนกัน อันแดงๆนี่เขื่อนนะคะเขื่อนป่าสักนะคะ แดงเงาเลย นี่ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์จะเป็นใบกลมนะคะนางเงาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นออกสีประมาณชมพูอมแดงนิดหน่อยนะคะ นี่มีอมน้ำตาลขอบๆนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ใบกลมนะคะ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ คนละอันกับสีบุรีรัมย์นะคะ ถ้าสีบุรีรัมย์จะเป็นไม้ใบออกปลายใบแหลมๆนะคะ ใบไทยนะคะ นี่แล้วก็นี่เราต้องลดกล้องลงมาเพื่อดูเจ้าเงาะนะคะ เจ้าเงาะจะมีหูใต้ใบนะคะ เป็นไม้ที่มีหูทุกใบนะคะ ตั้งแต่ใบแรกที่งอกนะคะ ไม้ตัวนี้ ลักษณะเด่นเขาเลย ใครสนใจตอนนี้มีแบ่งนะคะ ราคาอยู่ที่80 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วเดี๋ยวพาไปชมนะคะ นี่ต้องถ่ายแบบนี้นะคะ ถ้าถ่ายข้างบนจะไม่ค่อยเห็นหูเขาเท่าไหร่ อันนี้ตะละแม่กุสุมานะคะ อยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะตะละแม่กุสุมาจะเป็นออกเข้าข้างในชมพูนะคะชมพูแบบพาสเทลหน่อยนะคะโอ้อันนี้ก็สวยเนี่ยค่ะ นี่อันนี้เป็นใบยาวนะคะ ออกโทนขาว เนี่ยค่ะ แม่เขายุบไปนิดนึงนะคะ จะเป็นนี่ประมาณนี้เลย ชมพูกระดูกดำนะคะ อันนี้กำลังเป็นกอสวยเลยนะคะ เพชรสีนินนะคะ ก็ต้นลูกจะมีแบ่งอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ เพชรสีนิน อันนี้เหมาะกับการปลูกนอกตู้นะคะ ถ้าเป็นสายพันธุ์นี้ ค่ะอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ เป็นไม้เก่าค่ะ ตรงหัวใบจะมีความชมพูแล้วก็ นี่ก็จะมีการกัดสีมาด้วยนะคะ ประมาณนี้ ใครสนใจไม้เก่าตัวนี้นะคะ น่าจะทำพุ่มสวย ขออยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ ต่อไปมนเทียนทองนะคะ มนเทียนทองเริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ เริ่มชัดกันมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้กัดสีนะคะ กัดออกส้มๆแดงๆนะคะ มนเทียนทองจะอยู่ที่ราคาต้นละ 90 บาทนะคะ เป็นไม้ใบยาวสีสวยค่ะตัวนี้ อันนี้ยักษ์นะคะ เป็นยักษ์กุเปรันนะคะ เริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 70 บาทนะคะ ยักษ์กุเปรันค่ะ ค่ะ ชินบัญชรจะมีไซส์นี้แบ่งนะคะ เริ่มจะกัดลายกัดเม็ดขึ้นมาแล้วนะคะ ใครสนใจชินบัญชรนะคะ หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละ 80 บาทนะคะ สวยมาก หน้าเขาจะเงาเงาค่ะ นี่นะคะ เจอมาอีกหนึ่งต้นนะคะ มังกรทองนะคะนี่จะเป็นแบบกาบนะคะ ใครสนใจอันนี้ขอ 100 บาทนะคะ มังกรทองค่ะ อันนี้ไม้เก่านะคะ เป็นโทนออกชมพูใบผิวๆนะคะ มีชื่อว่านางมนโทนะคะ นางมนโทใครสนใจนะคะอันนี้อยู่ที่ราคา 90 บาทนะคะ นางมนโท นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นนิลเสนนะคะ นิลเสนให้ไป 50 บาทนะคะ นิลเสนจะหายากกว่าสุรเสนนะคะ จะเป็นไม้ใบไทยเนี่ยค่ะ ใครสนใจนะคะ ตอนนี้มีแบ่งอยู่นะคะ ต้นละ 50 ค่ะ นิลเสน อันนี้เริ่มกัดมาเรื่อยๆแล้วค่ะ อันนี้คือนายมั่นปืนยาวนั่นเอง ตอนเด็กจะเป็นสีเขียวนะคะ โตกัดแดงสวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้ ใครสนใจนะคะ นายมั่นปืนยาวจะมีแบ่งอยู่ที่กระถางละ 60 บาทนะคะ เขาจะกัดแดงไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวหนูจะเอาต้นแม่ให้ชมนะคะ นี่อันนี้อยู่กันเป็นกลุ่มก็สวยนะคะ ชื่อว่าสองฝั่งโขงนะคะ ใครสนใจตอนนี้สองฝั่งโขงมีแบ่งต้นละ 90 บาทนะคะสองฝั่งโขง อันนี้ชาละวันนะคะ ชาละวันจะอยู่ที่ราคาชาละวันอยู่ที่ 80 บาทนะคะ เริ่มกัดสีกัดลายกันมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นภูพิงนะคะ ภูพิงสีสวยมากนะคะ เป็นไม้เก่า ขออยู่ที่ต้นละ 50 บาทนะคะสำหรับภูพิงจะเป็นชมพูป้ายเขียวนะคะ อันนี้ม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการไซส์นี้จะอยู่ที่ 90 บาทนะคะ ตัวนี้ไม้จะเป็นพื้นออกเข้มๆแล้วก็กัดจุดสีชมพูนะคะ เลิศมงคลนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ เลิศมงคลจะเป็นแดงเป็นพุ่มๆนะคะ สวยมาก ต่อไปสุดอลังการนะคะ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้จำนวนน้อยนะคะ โตไปใบใหญ่นะคะ ใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่170 บาทนะคะ สุดอลังการค่ะ อันนี้คุ้มมากนะคะ ได้2สายพันธุ์ มีนางมนโทกับ นางกิมิทาเทวีนะคะ ใครรับนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะ ขายแบบคู่กันไปเลยนะคะ หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป120 บาทนะคะ120 บาท คุ้มมากนะคะ นางมนโทต้นเดียวก็90 บาทแล้วนะคะ ได้นางกิมิทาเทวีไปอีกนะคะ คุ้มสุดๆเลย อันนี้จะเป็นเจ้าเงาะนะคะ มีหูทุกใบค่ะสำหรับเจ้าเงาะนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะ เจ้าเงาะนะคะ ไม้สะสมค่ะตัวนี้ อันนี้จะเป็นหลวงปู่อ่ำนะคะ หลวงปู่อ่ำให้ไป60 บาทนะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดสี อันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะคะ เขาจะกัดเป็นขาวชมพูเขียวนะคะ อันนี้หนูจำชื่อไม่ได้นะคะ เป็นไม้ใบยาวออกแดงจุดนะคะ ใครสนใจอันนี้ขอ50 บาท ขอเป็นรหัสออ่างค่ะ สวยมากนะคะนี่ ค่ะอันนี้ศิลาเพชรนะคะ ใครชอบไม้แบบโทนแดงๆนะคะ ตัวนี้สวยเลย ใครรับนะคะ ขอต้นละ80 บาทนะคะสำหรับศิลาเพชรนะคะ เป็นเงาโทรศัพท์นิดนึงนะคะ แดดมันเริ่มออกแล้วนะคะ ตอนนี้ ใครรอคะนึงหาอยู่รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาโตก่อนดีก่อนเดี๋ยวหนูจะมาแบ่งให้นะคะคะนึงหาเนี่ยค่ะยังต้นเล็กอยู่เลย อันนี้จะเป็นศิลากนกนะคะศิลากนกให้ไปอยู่ที่ต้นละ40 บาทนะคะศิลากนกค่ะนี่ตับจังหวัดนะคะกำลังสวยเลยไซส์นี้จะเป็นไซส์ย่อมลงมาหน่อยนะคะใครสนใจจังหวัดนครปฐมนะคะ หนูให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ40 บาทนะคะ จะเป็นใบออกสีชมพูนะคะ ใบไทยค่ะสวยมากนี่ค่ะ40 บาทนะคะ หัวใจมังกรนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาเริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะ ในใบต่อๆไป อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะ หัวใจมังกร นี่นะคะ สาววารินนะคะ สาววารินจะเป็นไม้ออกโทนสี จะเหลืองก็ไม่เหลืองจะเขียวก็ไม่เขียวนะคะ สีเขาจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะ สาววารินค่ะ อันนี้จะเป็นพาลีล้างทวีปนะคะ เจอมาต้นเดียวนะคะ ไซส์เด็ก แต่ว่านี่รากทะลุรากเดินดีแล้วนะคะ ใครรับนะคะ ต้นนี้ขอ80 บาทนะคะ พาลีล้างทวีปค่ะ ค่ะนาลีบุรพากำลังกัดกันเลยนะคะไซส์นี้จะขออยู่ที่ราคาเอาไป90 บาทนะคะ90 บาทนาลีบุรพาค่ะสวยมากอันนี้นกใหญ่นะคะนกใหญ่อันนี้เป็นหนึ่งในนกที่หายากนะคะตับนกใครสนใจนกใหญ่นะคะหนูให้ไปอยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะสำหรับนกใหญ่สีจะออกชมพูเลยนะคะต่อไปนะคะไม้กระดูกนะคะมีชื่อว่ามีซับนะคะมีซับอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทพอโตขึ้นนะคะเส้นใบเขาจะเข้มขึ้นนะคะออกสีแบบดำๆเลยนะคะแล้วก็พื้นกัดออกชมพูค่ะนี่อันนี้ใบ ไผ่นะคะก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะอันนี้มีจุดด้วยแล้วก็เริ่มกัดลายแดงนะคะใครสนใจไผ่ตัวนี้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป70 บาทนะคะ70 บาท อันนี้เพชรมณฑลนะคะอยู่ในกระถาง4 นิ้วค่ะอันนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะเป็นไม้พุ่มนะคะอันนี้ใบจะดกๆเลยอันนี้กำลังสวยเลยนะคะนางสุชาดานะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละ35นะคะนางสุชาดา อันนี้ใบกำลังกัดเลยนะคะอสงไขยนะคะนี่กัดชมพูด้วยป้ายด้วยนะคะป้ายเขียวอันนี้อยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะอสงไขยเขาจะป้ายเขียวนะคะแล้วก็ไอ้ตรงเขียวเขียวตรงกลางนะคะพื้นใบปกติจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะพอโตขึ้นก็จะกัดชมพูมาอีกนะคะทั้งป้ายทั้งกัดสีนะคะอยู่ที่ราคา100 บาทอสงไขยค่ะอันนี้จะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะไก่ทองประเสริฐตอนนี้มีจำนวนนะคะในไซส์4 นิ้วนะคะก็วันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่80 บาทเท่านั้นนะคะเป็นไม้ป้ายชมพูแล้วก็เดี๋ยวตรงเขียวนะคะเขาจะกัดสีอีกนะคะก็คือทั้งกัดทั้งป้ายนั่นเองนะคะไม้เก่าค่ะไก่ทองประเสริฐนี่ค่ะอัมพรหนูเพิ่งลงคลิปสั้นต้นแม่ไปนะคะเผื่อใครสนใจอัมพรนี่เขาจะเป็นไม้เขาเรียกไม้เหมือนกัดสีออกนอกอะค่ะข้างในจะแดงมาก่อนนะคะตอนเด็กๆใครสนใจนะคะอยากลองเอาไปเลี้ยงนะคะอัมพรจะอยู่ที่ราคา50 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับอัมพรสวยมากนะคะ นี่แล้วก็ทนค่ะไม้ตัวนี้ชอบนอกตู้นะคะอันนี้นะคะจังหวัดอ่างทองนะคะจังหวัดอ่างทองเริ่มกัดมาเหมือนแม่เขาแล้วนะคะแต่ว่าถ่ายยากนิดนึงมันโดนแดดเงาวับเลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะจังหวัดอ่างทองค่ะอันนี้เป็นชินบัญชรตัวโบราณนะคะเขาจะมีตัวโบราณกับตัวที่ ชินบัญชรที่หนูให้ชมไปนะคะหน้าเงาๆนะคะมี2แบบนะคะตัวโบราณอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะชินบัญชรค่ะ อันนี้ไม้ใบยาวนะคะสุมาอี้นะคะสุมาอี้กาสีเรียบร้อยนะคะอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะสุมาอี้อยู่ในตับสามก๊กนะคะ อันนี้จะเป็นม้าแก้วนะคะ หน้านี้จะให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ม้าแก้วสีสวยมาเลยนะคะ ม้าแก้วก็เป็นไม้เก่าเหมือนกัน ใบแข็งก้านแข็งนะคะนี่อันนี้เป็นชมพูกระดูกดำนะคะ ก็ตอนนี้มีแบ่งแล้วนะคะ จะมี150 บาทนะคะ แบ่งอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวพาชมต้นแม่อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้หวานใจนะคะ หวานใจสีออกโทนชมพูนะคะ หวานใจให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะ สีมหาโพธิ์นะคะ ต้นละ50 บาทนะคะสำหรับสีมหาโพธิ์สวยมากนะคะ โตกัดชมพูค่ะ นี่อันนี้ก็สวยนะคะ นางรากสด นี่ จะเป็นแบบว่าอันนี้จะเป็นหูกระต่ายหน่อยนะคะ ทรงใบใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไป ขอ120 บาทละกันนะคะ120 บาทมีต้นลูกในกระถางแล้วด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังอยากได้หงดารุณอยู่นะคะ มีพี่ๆถามกันมา อันนี้คือยังมีแบ่งอยู่นะคะ จะอยู่ที่หัวละ80 บาทนะคะ ส่งแบบหัวให้นะคะ มีหัวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะล้างหัวแล้วก็ส่งให้อีกทีหนึ่งนะคะ หงดารุณแต่ไปพร้อมใบเลยนะคะ พี่ๆไปถึงก็ลงปลูกได้เลยค่ะ นี่อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้กัดสีมาสวยเฉียวนะคะ ต้นนี้นะคะรู้สึกมีหัวแล้วแน่นอนเลยนะคะ หน่อหางต้นเชียวนะคะใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป90 บาทนะคะ90 บาทลายแบบว่าชมพูกระจายทั่วใบเลย อันนี้จะเป็นพิษณุโลกด่างนะคะ เม็ดก็จะออกแดงๆกระจายทั่วใบเหมือนกันนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ พิษณุโลกด่างนี่ค่ะ เป็นไม้นอกตู้นะคะ น่าจะเริ่มลงหัวแล้วเหมือนกัน นี้ดาราพันธุ์นะคะ ดาราพันธุ์เม็ดเขาจะสีแดงนะคะ แล้วก็มีเปิดนะคะ มีขาวเปิดเขียว เขียวอ่อนเขียวเข้มแบบนี้นะคะ ต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป80 บาทนะคะ ดาราพันธุ์ค่ะ อันนี้ทวีลาบนะคะ จะเป็นหน้าแดงนะคะ หน้าออกเข้มนะคะ ตัวนี้ใบเดียวนะคะ ใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ หน้านี้หายากนะคะ ทวีลาบค่ะ อันนี้กอเยอะไปหมดนะคะ มีหลายสายพันธุ์เลย อันนี้จะมี สาวารินนะคะ1ต้น แล้วก็จะมีโอ้มันมีหลายต้นเลยนะคะ แต่หนูเห็นเนี่ย2สายพันธุ์หลักๆนะคะ ก็จะมีสาวารินกับอันนี้นะคะ หลวงราชแผงนะคะ เดี๋ยวหนูนึกชื่อก่อนหลวงราชแผง เนี่ยค่ะ นี่หนูติดชื่อไว้ก่อนนะคะ นึกไม่ออกนะคะ คือเขาคือหลวงราชแผงแต่ว่ามีชื่อนะคะ ก็ได้เป็นกอไปแบบนี้เลยนะคะ ใครรับนะคะ หลายต้นอยู่ค่ะในกระถางนี้นะคะ น่าจะเกิน2อะค่ะนี่ให้เยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป70 บาทนะคะ70 บาทเป็นหลวงราชแผงกับสาวารินนะคะนี่อันนี้เป็นไม้เก่านะคะเม็ดถี่ยิบเลยนะคะแล้วก็กำลังมีดอกนะคะแต่น่าจะผสมไม่ได้แล้วนะคะนี่เกสรตัวผู้มันโผล่ออกมาแล้วค่ะอันนี้ใครสนใจนะคะไปทำฟอร์มกอได้มีหัวนะคะขออยู่ที่ราคา120 บาทนะคะ120 บาทมี3ต้นในกระถางนะคะ อันนี้ทรพานะคะพญาควายเผือกที่อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะใครสนใจอันนี้ก็มีหัวแล้วเหมือนกันมีหลายหน่อนะคะ1 2 3หน่อนะคะก็อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะทรพาพญาควายเผือกค่ะนี่ค่ะทรพานะคะยิ่งโตจะยิ่งสวยมากนะคะสำหรับทรพาเผื่อใครสนใจนะคะไม้ตัวนี้จะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะชื่อเขาจะเป็นพญาควายเผือกนะคะ เจอสุโขทัย1มา1ต้นนะคะเป็นสุโขทัยใบไทยนะคะจะเป็นสีชมพูเปิดๆแบบนี้นะคะอันนี้ก็น่าจะลงหัวน้อยๆแล้วเหมือนกันนะคะขออยู่ที่ราคาต้นละ90 บาทนะคะตัวนี้หายากนะคะสำหรับสุโขทัยตัวนี้นะคะจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วนะคะนางรากสดแผงแดงนะคะอันนี้ให้ไป60 บาทนะคะนางรากสดแผงแดงเขาก็จะแผงแดงใบยาวนะคะตัวนี้อันนี้คือหน่อเยอะมากนะคะนี่เป็นกอมาเลยเอาไปทำกอได้นะคะคุ้มมาก นี่ใครสนใจอันนี้จะมีราชดำเนินอยู่กับกวนอูนะคะใครรับกอนี้นะคะหนูให้ยกกระถางไปเลยพร้อมหน่อนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาไป70 บาทเท่านั้นนะคะ70 บาทนี่ทำกอใบยาวน่าจะสวยค่ะตัวนี้เพราะว่าใบทรงใบเขาเหมือนกัน อันนี้จะเป็นไม้โทนเข้มนะคะมีชื่อว่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิดชื่อสุรพลนะคะสุรพล ใครสนใจนะคะต้นนี้ขอ100 บาทนะคะจัดอยู่ในตับเข้มค่ะจะจัดตับเดียวกับพลอยชมพูสีเทพารักษ์พญาโมนพวกนี้นะคะ ดาราลายนะคะต้นนี้สวยมากนะคะกัดเรียบร้อยอันนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะดาราลายค่ะ เจอยักษ์ตีเมฆมาแล้ว1ต้นนะคะเผื่อใครสนใจอันนี้คือมี3ต้นในกระถางเลยนะคะมีหัวแล้วเหมือนกันนะคะไม้นอกตู้อย่างนี้นะคะพี่ๆได้ไปก็สามารถเปลี่ยนกระถางนะคะหลังจากได้รับแล้วประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะคะพักไม้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่ให้เขานะคะเขาจะฟูดีมากเลยนะคะเพราะพวกเนี้ยดินมันโดนฝนชะไปบ้างแล้วนะคะใครสนใจตีเมฆต้นนี้นะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป120 บาทนะคะ120 บาทคุ้มนะคะใครเอาไปทำกอก็คุ้มค่ะเพราะว่าไม้พวกนี้จะมีหัวแล้วค่ะอันนี้ทิศทักษิณนะคะทิศทักษิณไม้เก่าใบยาวนะคะอันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะทิศทักษิณค่ะนี่อันนี้หอกพาสเทลนะคะอันนี้คือเต็มฟอร์มเขาแล้วนะคะใบแข็งมากนะคะใครสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาไป 120 บาทนะคะ120 บาทนี้มีสะโพกด้วยนะคะ ตรงโคนใบ ม้าเฉียวนะคะไซส์นี้นะคะ ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะม้าเฉียวจะเป็นใบพิ้วแล้วก็กัดแดงเป็นริ้วๆนะคะ ตัวนี้อันนี้ก็น่าจะมีหัวแล้วเหมือนกันนะคะม้าเฉียวนี่สีลำพูนนะคะใครอยากได้ต้นแบบโตกัดสีแล้วนะคะไซส์นี้ก็คือไซส์แบบว่ากัดสีเรียบร้อยนะคะอันนี้ขออยู่ที่120 บาทนะคะ สีลำพูนค่ะ สีส้มสวยมากเลยนะคะ ออกส้มแดงๆนะคะ หรือว่าใครอยากได้ต้นเล็กก็มีแบ่งนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณที่เขาไม่ด่าง เอ้ยไม่กัดชมพูนะคะ เขาไม่ใช่ไม้ด่างหนูพูดผิด อันนี้เขาจะแบบเปิดมาเฉยๆนะคะ ใครสนใจอันนี้ขอ30 บาทนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณแบบที่ยังไม่ชมพูนะคะ อันนี้กระดูกสวยมากนะคะ ใครสนใจอันนี้ขอราคา100 บาทนะคะ100 บาท เดี๋ยวหนูให้รหัสดีกว่า อันนี้ขอเป็นเบอร์20นะคะ100 บาทค่ะ เป็นไม้กระดูกนะคะอันนี้ฤาษีมงคลนะคะฤาษีมงคลจะออกชมพูนะคะ แล้วก็มีเม็ดแดงๆนิดหน่อยนะคะ สีสวยมากเลยนี่ค่ะไซส์นี้นะคะ แต่ไม่ต้องวนค่ะ อันนี้เป็นไม้น่าจะมีหัวน้อยๆแล้วนะคะใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่70 บาทนะคะฤาษีมงคล อันนี้เจ้าจักรพรรดิแบบไม่ด่างนะคะ ไม่ด่าง แต่ว่าอันนี้มีหัวแล้วนะคะ ใครสนใจก็ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะค่ะหงดารุณหรือใครจะรับเป็นต้นนะคะ แบบนี้ก็จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ สวยมากเลยเริ่มกัดกันมาแล้วค่ะ โอ้อันนี้กอสวยมากนะคะ เป็นพญาพันวังอยู่กับพญาสุรเสนนะคะ อันนี้คือ ได้พญาไปเลยนะคะ โอ้มีหลายหน่อค่ะ มีหลายหน่อในกระถางด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ กระถางนี้ให้ราคาพิเศษไปเลย100 บาทนะคะ100 บาทได้แบบ2สายพันธุ์ไปเลยนะคะ พญาสุรเสนกับพญาพันวังนะคะ มีแบ่งกระถางเดียวนะคะ เขาอยู่ด้วยกันพอดีเลย อันนี้มีชื่อว่าทุ่งสีทองนะคะ ทุ่งสีทองใบผิวกัดออกสีแดงนะคะ แดงๆส้มๆใบผิวๆแบบนี้ เส้นใบขาวนะคะ อันนี้ก็มี2ต้นในกระถางนะคะ ทุ่งสีทอง ใครสนใจกระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ ทุ่งสีทองค่ะ อันนี้พระอิศวรปราบจักรวาลนะคะ พระอิศวรปราบจักรวาลไม้เก่าใบยาวค่ะ ตัวนี้สีจะออกเหลือบๆด้วยนะคะใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ พระอิศวรปราบจักรวาลค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรจินดานะคะ มีหูใต้ใบอยู่กับดาราสวรรค์นะคะ ดาราสวรรค์ อันนี้แพ็คคู่ไปเลยนะคะ ใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่100 บาทค่ะ ดาราสวรรค์กับเพชรจินดานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ เจ้าฟ้ากุ้ง อันนี้ให้ไปต้นละ 60 บาทนะคะสำหรับเจ้าฟ้ากุ้ง สีสวยนะคะ สีออกโทนชมพูเผื่อใครอยากได้สีสาครแบบอยู่ในกระถางบ้างนะคะ อันนี้ก็น่าจะมีหัวแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้หนูขออยู่ที่เอาไป 60 บาทนะคะ สีสาครค่ะ จะส่งทั้งกระถางนะคะอันนี้ นี่แล้วก็อันนี้กอเลยสวยมาก นี่ อันนี้เป็นหนุมานจองถนนนะคะหนุมานจองถนน ให้ไปอยู่ที่ราคากอนี้มี 3 ต้นหรือ 4 ต้นประมาณนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ เอาไปทำกอได้ค่ะ นี่นะคะ นี่ฝนมันตกชะค่ะดินเลยเริ่มเสียนะคะอันนี้ นี่อันนี้ก็กอสวยเหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ขุนศรีโคชคงนะคะ เพราะว่าเขากัดมาแล้ว จริง ๆ แล้วขุนศรีโคชคงกับสี ไก่ทองประเสริฐนะคะเขาจะเป็นไม้ที่ขุนศรีโคชคงก็คือไก่ทองประเสริฐที่ไม่ป้ายนั่นเองนะคะ นี่เผื่อใครแบบว่า เอ๊ะทำไมทรงใบเหมือนกันเลย หรือว่าบางทีเลี้ยงไปนะคะ มีป้ายออกมาใบสองใบแบบนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าไม้พวกสองตัวนี้จะกลับไปกลับมาได้ตลอดเลยนะคะ ก็ต้นนี้นะคะ หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป 70 บาทนะคะ คุ้มมากมีตั้ง3หน่อนะคะ นี่มีหัวแล้วเหมือนกัน โอ้แดดออกแล้วค่ะ แจ่มมาเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้นะคะหนุมานจองถนนนะคะนี่ฟอร์มใบเดียวแล้วก็มีหน่อมา1หน่อนะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 80 บาทนะคะหนุมานจองถนนค่ะ อันนี้จะเป็นลิขิตสวรรค์นะคะ ไม้ป้ายค่ะ ตัวนี้ลิขิตสวรรค์ใครสนใจนะคะ มี1 2น่าจะมีเดี๋ยวนะคะหนูดูก่อน2ต้นนะคะ ในกระถางนี่ค่ะลิขิตสวรรค์ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป150 บาทนะคะสำหรับลิขิตสวรรค์ อันนี้เมืองเกาะเกร็ดนะคะเขาเป็นด่างแบบกระจายกระจายทั่วใบแบบนี้นะคะ ใบเดียวเหมือนกันน่าจะลงหัวแล้วเหมือนกันใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะ100 บาท ก็ต่อไปจะเป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ ให้ไปต้นละ50 บาท อันนี้มีสำรองอยู่นะคะ สายพันธุ์เดียวกันเผื่อใครสนใจเอาไปทำกอสวยนะคะ ตัวนี้สีเขาจะออกน้ำตาลแล้วก็เม็ดชมพูเม็ดขาวกระจายทั่วใบนะคะ อันนี้พญาหงส์นะคะ มีหูใต้ใบเหมือนกัน แต่อันนี้จะมีหูใต้ใบตอนโตนะคะ ก็ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ80 บาทนะคะพญาหงส์หรือบางท่านหนูจะเรียกว่าพญาหูนะคะตัวนี้ นางเรไรนะคะ นางเรไรอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ80 บาทนะคะ นางเรไรจะเป็นใบ เขาเรียกชมพูผิวๆนะคะ แต่พุ่มจะเตี้ยค่ะตัวนี้ อันนี้ทวีลาบหน้าม่วงนะคะ ใครสนใจต้นนี้ขอ70 บาทนะคะสำหรับทวีลาบหน้าม่วงค่ะหนุมานคลองเมืองนะคะต้นนี้จะเป็นใบพลิ้วๆนะคะใครสนใจหนุมานคลองเมืองจะเป็นตับรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะขออยู่ที่ราคาไป100 บาทนะคะนี่ค่ะอันนี้นายท้องเหม็นนะคะได้ต้นคู่ไปเลยนะคะมีหัวแล้วเหมือนกันใบพลิ้วๆค่ะกอนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคา120 บาทนะคะ120 บาทคุ้มมากตกต้นละ60 บาทนะคะแล้วก็เขาอยู่ในกระถางเดียวกันเอาไปทำกอได้เลย หนุมานอันนี้เป็นอมพับพานะคะหนุมานอมพับพาใครสนใจนะคะอมพับพาหนูให้ไปอยู่ที่ต้นนี้ขอ60 บาทนะคะสีชมพูมาแล้วนะคะเนี่ยอันนี้เป็นลูกไม้นะคะนี่ สีจะออกเข้มๆนะคะต้นนี้ก็มี2ต้นในกระถางเหมือนกันใครสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละ60 บาทนะคะลูกไม้อันนี้ขอเป็นเบอร์21ค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะที่เป็นออกสีเพิ่งๆนะคะผสมพรพะร่วงตอนนี้มีต้นแบ่งด้วยนะคะสำหรับลูกไม้ตัวนี้ อันนี้เมืองนครพนมนะคะตับจังหวัดนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะเป็นใบกลมๆป้อมๆค่ะตัวนี้อันนี้พญามัจจุราชนะคะพญามัจจุราชใบแข็งค่ะตัวนี้ออกแดงเงานะคะไปทางโทนแบบมีความเส้นใบดำก้านดำมาด้วยนะคะใครสนใจพญามัจจุราชนะคะไซส์นี้ขออยู่ที่60 บาทนะคะ กำแพงแสนต้นนี้สวยมากนะคะมี2หน่อในกระถางอันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะกำแพงแสนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ แดดเริ่มมาแล้วนะคะวันนี้พาชมแบบจุใจเลยนะคะใครสนใจต้นไหนหรือว่ามีสายพันธุ์ในใจนะคะดูคลิป ก่อนๆของหนูมาก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับบอนสีที่สวนนะคะก็จะเป็นบอนสีทำเองทั้งหมดนะคะใครสนใจพันธุ์ไหนถ้าหนูมีแบ่งนะคะเดี๋ยวหนูจะเช็คจำนวนแล้วก็แจ้งพี่ๆไปอีกทีว่ามีไซส์ไหนนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะหรือว่า ถูกใจต้นไหนนะคะจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะโทรหาหนูที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ